ทำไมอยู่ดีๆวันหนึ่งอ่ะเพื่อนไม่อยากเจอเรา เรานัดใครแล้วก็ไม่มีใครว่างเลย ช่วงนี้ไปทำอะไรมาอ้วนขึ้นนะอุ้ยทำไมช่วงนี้คล้ำจังเลยอ่ะอดนอนเหรอเธอ เวลาที่เราไปทักเขาแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะกำลังบูลลี่เขาอยู่ บูลลี่ไม่ได้มีแต่ในโลกของไซเบอร์เท่านั้น ในแต่ละวันบางทีแล้วเราก็บูลลี่คนอื่นทางอารมณ์ เราก็ไปพูดจาทำร้ายจิตใจของใครต่อใคร โดยที่เขาไม่รู้ตัว แต่ที่สำคัญนะคือเราอะไม่รู้ตัวด้วย เวลาที่เราบูลลี่ออกไปอะเช่น ไปเจอเพื่อน แล้วก็พูดจาทำร้ายใจเขา เราไม่รู้เลยอะว่าทำไมอยู่ดีๆวันหนึ่งอะเพื่อนไม่อยากเจอเราทำไมอยู่ดีๆวันหนึ่งเรานัดใครแล้วก็ไม่มีใครว่างเลย เพราะว่ามีหลายครั้งไงที่เวลาเราพูดอะไรออกไปอะเราก็ไปทำร้ายเขา อย่างเช่น เวลาที่เราเจอใคร แทนที่จะถามสารทุกข์สุขดิบ เราก็ไปทักในสิ่งที่มันไม่ใช่ เช่น ช่วงนี้ไปทำอะไรมาอ้วนขึ้นนะอุ้ยทำไมช่วงนี้คล้ำจังเลยอะอดนอนเหรอเธอ ตาค้ำจังเลยนะ เวลาที่เราไปทักเขาแบบนี้นะคะ เราอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่าจริงๆแล้วอะเราอะกำลังบูลลี่เขาอยู่ แล้วก็มีหลายครั้งเลย เวลาที่เราคุยกับเพื่อน โดยที่เราไม่รู้ตัว เราก็ดันไปเปรียบเทียบเขากับคนอื่น เช่น อีกคนนึงอะเขาไม่เห็นทำแบบนี้เลยอะอุ๊ยนี่นะ ถ้าเป็นแจ๋วแหววนะ แจ๋วแหววเขาจะทำได้ดีกว่านี้อีก หรือบางทีเราคบกับใครอยู่ แต่เราก็ไปพูดถึงแฟนเก่า แล้วก็เปรียบเทียบเขา คนนั้นเขาไม่ทำแบบนี้เลยนะ ตอนที่คบอยู่เนี่ยเขาทำแบบนั้นเขาดูแลฉันดีกว่านี้อีก เรากำลังทำร้ายจิตใจของคนที่เรารักและเขารักเรา โดยที่ไม่รู้ตัว วันนี้หลายๆ ครั้งเวลาที่เราพูดอะไรออกไป แล้วก็ลืมไปว่ายิ่งสนิทยิ่งรู้จัก ยิ่งต้องถนอมจิตใจ ยิ่งใกล้ชิดยิ่งเหมือนลิ้นกับฟัน บางทีแล้วด้วยความสนิทด้วยการที่เรารู้จักกันเยอะอะเราก็รู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่อย่าง 100% แต่จริงๆแล้วมันจำเป็นเหรอที่การเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่อย่าง 100% น่ะเราจะต้องไปพูดจาทำร้ายจิตใจของใครขนาดนั้น และหนำซ้ำบางครั้งเราก็พูดจาดูถูกเขาโดยที่ไม่รู้ตัว เช่น โอ้ยมันเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยใครๆเขาก็เป็นกันอุ้ยเธอทำงานได้เก่งนะ แต่ว่าคนรอบตัวฉันเขาก็ทำงานเก่งกันทั้งนั้นเลยอะหรือไม่ต้องคิดมากของแบบนี้มันเกิดกับคนทุกคนนั่นแหละนี่ไงผู้หญิงไงผู้หญิงก็เหมือนกันหมดทุกคน หรือว่าผู้ชายอะก็เป็นแบบนี้แหละ ก็เหมือนกันไปหมด พอเราไปเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัวเลย เขากลายเป็นสสารอากาศที่เหมือนกับใครไปซะทั้งหมด ความสำคัญก็หาย และบางทีคำพูดแบบนี้ที่เราไม่ตั้งใจหรือเราอาจจะไม่รู้ตัว มันก็ไปทำร้ายจิตใจเขา ไปดูถูกเขาหรือไปจี้ใจดำเขาแบบจังๆ วันนี้ยิ่งรู้จักยิ่งต้องถนอมยิ่งรู้จักยิ่งต้องพูดจาดีๆ อย่าไปโมพูดจาดีๆกับคนที่ห่างไกลอยู่เลย คนใกล้ๆตัวนั่นแหละสำคัญ
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ ApailuckTan